แม่แค่ไปลงบันทึกประจำวันเรื่องเรื่องการเปิดรับบริจาคว่าแม่ไม่รับรู้นะคะแม่ไม่รับรู้แล้วก็ไม่รู้เรื่องนะคะถ้าวันใดวันหนึ่งมีผู้เสียหายนะคะมาบอกว่าฉันเคยบริจาคเงินโอนเงินมาเพื่อทำบุญกับชมพู่ แต่ฉันโดนหลอกฉันไม่ได้เต็มใจอะไรพวกนี้ฉันเข้าใจผิดหรืออะไรพวกนี้นะอย่างนี้นะ คือแม่ก็ออกตัวไว้ว่า แม่ไม่ได้รับรู้แม่ไม่ได้รับเงินนะคะอะไรประมาณนี้นะคะแม่ไม่ได้ไปแจ้งความจับใครนะคะแค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่า แม่ไม่มีส่วนรู้เห็นในการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม่ไม่ได้เปิดรับบริจาคแค่นั้นเองนะ
เรียกรับเงินจากแฟนคลับฝั่งของแม่น้องชมพู่หลายแสนบาทครับ นี่ ตำรวจด้านซ้ายมือนะฮะแล้วคนที่ทำเนี่ยก็นายคนนี้ฮะ
ครับ
นายพรเทพพุ่มสะอาดหรือเดี่ยววัย สี่สิบห้า ปีซึ่งอ้างว่าเป็นชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่ ไปเรี่ยไรเงินจากแฟนคลับแม่ของน้องฮะคนหลงเชื่อโอนเงินให้หลายแสนบาท
อืม
ตำรวจเนี่ยไปรู้เบาะแสว่านายคนนี้มีพฤติการลักษณะนัดแนะนะฮะ คนเนี่ยเข้ามาโอนเงินให้แล้วก็เลยเหมือนกับ นัดแนะนายคนนี้นะฮะให้มาแสดงตัวแล้วก็ควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำนะครับ หนึ่งในผู้เสียหายคือคุณธีรพล ก็มาชี้ตัวแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนคลับของฝั่งแม่น้องชมพู่ โดยในกลุ่มมีสมาชิกประมาณ หกพัน คน ซึ่งผู้ต้องหาหลอกว่าเป็นตำรวจนะฮะแล้วนำป้ายของตำรวจมาแขวนคอแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลจนทำให้มีผู้หลงเชื่อโอนเงินให้กับนายคนนี้ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มที่บอกมี หกพัน คนเนี่ยโอนไป สามแสน กว่าบาท ส่วนใหญ่ผู้เสียหายจะเป็นผู้หญิงแล้วก็อยากจะช่วยเหลือฝั่งแม่น้องชมพู่ในการคลี่คลายคดี แต่ตัวเองไม่ได้ถูกหลอกเพราะเห็นความผิดปกติของผู้ต้องหาก็เลยท้าทายให้ไปเจอที่สถานีตำรวจภูธรมุกดาหารแต่ถึงเวลาปุ๊บปรากฏว่าไม่ได้ไปฮะ
อืม
ก็เลยยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ ส่วนตำรวจจังหวัดมุกดาหารนะครับก็บอกว่านายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจแน่นอน จนไปพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีเช่าซื้อรถก็เลยนำข้อมูลมาแฉเพื่อเป็นประโยชน์ไม่ให้มีผู้ถูกหลอกเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
แล้วก็อยากให้ผู้เสียหายถ้าเกิดใครโอนเงินให้นายคนนี้แล้วนายคนนี้อ้างว่าจะเอาไปให้แม่น้องชมพู่เนี่ย ก็ออกมาแจ้งความนะโทษมันก็จะได้หนักขึ้นเพราะว่า
ครับ
ต่างกรรมต่างวาระมันก็เป็นกระทงกระทงไป
อืม
ส่วนนายพรเทพผู้ต้องหาอ้างว่าต้องการนำเงินที่บริจาคจากแฟนคลับ ของแม่น้องชมพู่ไปร่วมทำบุญทอดกฐินปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้นำเงินไปใช้ส่วนตัวฮะ
ครับ
แล้วก็ยอมรับผิดในส่วนที่อ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนของมุกดาหาร ส่วนเงินที่รับบริจาคมาบอกว่าได้ยอดประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทอันนี้ขัดกับของ ฝั่งแฟนคลับแค่คนเดียวแล้วฮะที่บอกว่าในกลุ่มเขาเนี่ยสามแสนกว่าบาท
อืม
นี่ แล้วบอกว่าได้นำเงินไปมอบให้กับวัดในจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไม่ใช่มุกดาหารด้วยฮะ ไม่ค่อยเกี่ยวกันเลย นี่ นอกจากนี้ยังมีรถตู้มูลค่า สี่แสน บาทที่ตำรวจยึดเป็นของกลางผู้ต้องหาบอกว่าได้มาจากการคุยแชทกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็โอนเงินมาให้ โอ้รถตู้เลยนะฮะ
ครับ
ทางด้านของรักษาการผู้บังคับการนครบาลสองก็คือพลตำรวจตรีอัศวยุทธนุชพุ่ม ที่มีการจับกุมเนี่ยอยู่ในพื้นที่สน.สุทธิสารนะฮะบอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว พบว่านายคนนี้ยังคงให้การภาคเศษ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้แต่จากการสอบสวนตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อ คืออ้างเป็นพนักงานตำรวจอันนี้ยอมรับใช่ไหมฮะ
ครับ
สองพรบคอมพิวเตอร์ และก็สามข้อหาฉ้อโกงอันนี้ไม่ยอมรับนะฮะซึ่งต้องไปดูว่ามีผู้เสียหายมากพอที่จะแจ้งความเพิ่มเติมหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้แม่น้องชมพู่ก็เคยประกาศว่าจะไม่เปิดรับบริจาคจากแฟนคลับ ดูข่าวช่องแปดแล้ว ฟังให้ดีนะฮะฝั่งของแม่น้องชมพู่ ประกาศไว้ว่าจะไม่เปิดรับบริจาคจากแฟนคลับเพื่อสู้คดี เพราะทีมทนายที่มาช่วยก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการทำคดี โดยยังบอกอีกว่าถ้ามีการเรียกรับเงินบริจาคแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพ
อืม
นี่
โอ้โห ไปหลอกเขาซะเยอะเลยเนาะได้รถตรงรถตู้ด้วย
ครับ